เราไม่ต้องฉีดซ้ำแบบสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนเราฉีด เที่ยวก็ไม่ตายสองเที่ยวก็ไม่ตายสามเที่ยวก็ไม่ตายมันต้องฉีดกันอยู่เรื่อยไงเพลี้ยมันลงเยอะอะแต่ตั้งแต่ฉีดมานี่มันก็ดีขึ้นเยอะเลยอะนานๆฉีดทีอะปกติโอ้โหฉีดกันน่าดูเลยนะ
ฉีดบ่อยเหรอ
ครับเพราะมันมันไม่ตายไงพอมาผสมแล้วมันตายบางทีก็ยี่สิบวันบางทีก็เดือนแล้วแต่มันมาแล้วก็ฉีดมันก็ตายตายไปเรื่อย
หรือเป็นเดือนเลยเหรอบางทีนี่
ใช่บางทีเป็นเดือนไง
แล้วเมื่อก่อน
โอ้ไม่งั้นฉีดกันฉีดกันอาทิตย์นึง สามเที่ยวสี่เที่ยวอ่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
มันเคยเป็นนะหกเดือนผมไม่เคยลงมาดูเลยให้ลูกน้องฉีดอย่างเดียวอ่ะแบบมันท้อไง
เออ
ท้อนั่นแหละจะทิ้งอยู่แล้วพอดีมาเจอไอ้เนี่ยแหละเห็นใน YouTube เขาบอกขายไง
ครับ
ก็ซื้อมาลองตั้งแต่ทีแรกอ่ะลองแล้วเออมันดีก็เลยใช้มาเรื่อยแหละ
แล้วเมื่อก่อนอาการของใบมันก่อนที่จะมาเจอแมกม่าลาวาอาการใบเป็นไงมั่ง
มันก็เล็กๆอ่ะเล็กๆเหลืองๆแล้วก็แบบเพลี้ยมันลงอ่ะเป็นจุดเป็นไอ้ด่างไหม้อะบางทีใบก็ไหม้หมดเลย
เป็นการทูบด้วยไหม
ใช่มันก็มีมั่งอ่ะ
ฉีดยังไงก็ไม่หายเลย
<laughs> ฉีดมันก็หายอะ
แต่พอเอาแมกมา
ใช้ใช้ไอ้พวกไอ้ยาอะไรอ่ะยาไอ้ยาเหลืองยาอะไรที่เขาใช้ใช้กันมันก็ไม่ดีอ่ะเพิ่งไอ้เนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยนะ มียาเหลืองด้วยเหรอ
มันได้ตอนเพลี้ยไม่มีมันก็สวยขึ้นเลยอ่ะ
อืม
ตอน
นานไหมกว่าจะเห็นผลหลังจากฉีดไปเนี่ย
ก็ไม่นานนะพอฉีดตัวมันตายแล้วก็ประมาณยี่สิบวันหรือเดือนก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ๋อดีมาเรื่อยๆเลย
ครับก็ใช้มาตั้ง
หลายรอบแล้วนะ
หลายหลายรอบแล้ว
ปีแล้วนี่
ได้ไหม
ได้นะที่คุยกันเป็นปีแล้วนะที่คุยกันเนี่ย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็รวมปีเลย
มีกี่ไร่ครับทั้งหมดเนี่ย
สี่สิบครับ
อืมสี่สิบไร่
ครับ
กี่ร้อยต้น
โอ้ห้าร้อย
อ่าเราก็ต้นไม่ไม่มีหนอนเพลี้ยแมลงกวนเลยตอนนี้
อ่าตอนนี้สบายใจหน่อย
ทั้งห้าร้อยต้นเลย
ครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
เมื่อก่อนฉีดยาเอายาอะไรมาฉีด
ก็ยาทั่วไปอ่ะ
แต่ก็ไม่ตาย
ที่ที่ ไม่ค่อยตายเลย
แล้วทีนี้ผสมแมกม่าลาวาเข้าไปใช้ยาตัวเดิมไหม
ไม่ฮะแล้วแต่เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะแต่ก็ใช้นี่เป็นหลักไง
นั่นแหละ แต่แมกม่าลาวาเป็นหลัก
แมกมาลาวาเป็นหลัก
อืม
ผสมทุกเที่ยวอ่ะ แต่ยาฆ่าแมลงเราเราเปลี่ยนไปเรื่อยไง
อืม
พอถ้าใช้นานๆมันก็ดื้อเหมือนกันนะ
ครับ
ดื้อพวกนี้ดุไม่ค่อยเชื่อหรอก <laughs> แมลงเนี่ย
ตั้งแต่ใช้มาปีหนึ่งเนี่ยต้นทุเรียนไม่มีปัญหาเลย
อ่าเรื่องเรื่องแมลงไม่ค่อยมีปัญหามันคล้ายๆว่านานๆทียี่สิบวันเดือนพอมันมาแล้วฉีดมันก็จบไปอ่ะ
เหรอ
แล้วเราก็คอยดูให้ดีมันมาแล้วก็ฉีดอีกแค่นั้นเราไม่ต้องฉีดซ้ำแบบสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนเราฉีด เที่ยวก็ไม่ตายสองเที่ยวก็ไม่ตายสามเที่ยวก็ไม่ตายมันต้องฉีดกันอยู่เรื่อยไง
เหรอ
ครับ
แสดงว่าเดือนหนึ่งหลายรอบเลย
หลายหลาย
แต่ตอนนี้บางที
แบบมาทีก็ฉีดกันหลายรอบอะจนฝ่าจะสิ้นไปแหละฝ่าจะหมดไปแล้วสักพักก็มาอีกแยะ
เดี๋ยวนี้
มาได้ตัวเนี้ยเบาหน่อย
เหรอ
ฮะเบาเลยพอมันมาเราฉีดก็จบครั้งเดียวจบครั้งเดียวจบ
เมื่อก่อนก็
ไม่ไม่ต้องฉีดซ้ำสองแต่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหฉีดกันน่าดูเลยอะ ลูกน้องไอ้บ่นเลยอะ
ประทับใจพี่แมกมากับลาวาเนี่ย
ก็ดีขึ้นมากเลยใช้มาตลอดเลยอะ
ถ้าใช้แมกมากับลาวามันก็ไม่ประหยัดแต่เพิ่มต้นทุนของเรามันเพิ่มจริงไหม
มันก็ไม่เพิ่มนะถ้าใช้อย่างนั้นมันไม่ตายอ่ะ
ฉีด
เราต้องฉีดบ่อยอ่ะ
อันนั้น
แต่อย่างนี้เราฉีดหนเดียวมันก็จบแล้วไหมมันมันก็ดีขึ้นนะถึงแพงมันก็ดีขึ้นไง
แต่ว่าไปไปมากลายเป็นประหยัดกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะอย่างนั้นมันมันขวดละสองสามร้อยมันก็ฉีดไปมันก็ฉีดอยู่เรื่อยอาทิตย์หนึ่งสองสามเที่ยวอย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่ ยี่สิบวันเดือนเราฉีดทีเดียวจบใช่ไหม
อ่า
มันก็ลดต้นทุนไปเยอะไงชุดมันก็ฉีดได้เยอะนะ
อืม
ของผมมาสี่สิบไร่มันฉีดได้หมด
อืม
ชุดเนี่ยเที่ยวเที่ยวนะ
ชุดหนึ่งผสมน้ำได้สี่พันลิตร
ใช่ผมก็ฉีดได้หมดอ่ะ
อยู่ที่ตำบลอะไรนั่นเนี่ย
หนองยาป้องครับตำบลหนองยาป้องอำเภอหนองยาป้องครับ
น้องนี่ หลังจากที่ใช้มาได้หลายตัวเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับไอ้ที่ผ่านมาเป็นยังไงมั่ง
ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะ
เหรอ
ดีดีเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหม
ครับดีกว่าเลยมันก็สบายใจไปอย่างคือว่าเราไม่ต้องไปเป็นห่วงไง
อืม
อย่างนั้นเราต้องลงมาดูอยู่เรื่อยอ่ะอย่างนี้เวลาเราฉีดปุ๋ยหรือฉีดอะไรทีเราดูลงก็เห็นนะ
ใช่
อย่างนั้นเราต้องคอยตรวจโอ้วันของวันต้องวิ่งดูกันแล้ววันของวันต้องดูกันแล้ว
เหรอ ใบมีอาการยังไงมั่งเมื่อก่อนนี้มีพอมีตัวอย่างให้ดูบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วยเหรอ
หมดเลยไม่มีหรอกมันก็ไม่มีนะ
เหรอ
ที่ต้นนั่นๆอ่ะมองมันดีขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยแย่สุดแบบนี้แล้ว
อันนี้ก็เคยใบไม่สวยเหมือนกันใช่ไหมเมื่อสมัยก่อน
ครับเหมือนกันหมด หกเดือนนะผมไม่เคยลงมาดูเลยอ่ะกะว่าตายหมดทั้งสวนแล้ว
ตอนนี้ก็ยังสวยแล้วนี่
อ่ะ กะว่าตายทั้งสวนแล้วกลับมาดีก็ใช้ตัวเนี้ยแหละ
เหรอ
กลับมาดีขึ้น
ต้นต้นล่างมันยิ่งสวยต้นข้างล่างอ่ะ
ครับ นี่แบบเราไม่ค่อยเป็นด้วยแบบ ต้องดู YouTube มั่งอะไรมั่งเนี่ยศึกษาทาง
ครับ
YouTube อ่ะ
เมื่อก่อนจะเป็นต้นแบบนี้หมดเลย
ฮะ กิ่งใบไม่ค่อยมีหรอกมันโกนไปหมดเลยอ่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งถึงใบออกมาสวยแบบนี้เนี่ย
สามครั้งมั้ง
สามครั้งเลยจากแบบนั้นอ่ะ
ครับ สามครั้งมันก็เริ่มแตกดีขึ้นนะ
อืม
แตกดีขึ้นเรื่อยเลย
ครับ
นี่เราพูดเรื่องจริงนะ
ใช่
สามครั้งนะ
พี่ใช้ยังไงพี่ก็พูดบอกผมอะไรงั้นแหละ
<laughs> พอฉีดสองสามครั้งมันก็ดีขึ้นดีขึ้นขึ้นมาเรื่อยอ่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ธรรมดายอดมันจะกุดใช่ไหม
เหรอ
ตอนเพลี้ยลงอ่ะไอ้ไอ้ยอดไม่มีหรอก พอพอเรามาฉีดไอ้ตัวนี้มันก็เริ่มใบใหญ่ขึ้นนะ
อืม
ทีแรกใบมันก็จะอย่างเงี้ยแล้วก็เหลืองเป็นลายเป็นจุดไปหมดอะไหม้
ตอนแรกนะ
แล้วพอฉีดเออพอฉีดมาชุดนี้ก็ใบมันก็ดีขึ้น
ใบเริ่ม
มันก็ไหลออกมาเรื่อยอ่ะ
ใบจะเริ่มสมบูรณ์เริ่มแตกยอดออกเรื่อยๆตาย
อ่าครับ
โอ้
มีตาย
ปีแรกตายหมดเลย
เอาละฮะ
หลานผมไม่รู้มันให้ปุ๋ยเยอะไง
อืม
พอ ให้ปุ๋ยเคมีอ่ะ
อืม
ใส่เต็มช้อนเลย พอเช้าพออีกสองสามวันใบร่วงหมดเลยต้องแซมใหม่หมดเลย
อืม
ปีแรกอ่ะศูนย์ไปเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ พอมาเรื่อยๆก็มันก็แย่ลุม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 ดอนดอนมันเรื่อยแหละ ก็มาเจอตัวเนี้ยรู้สึกว่าดี แต่ทีแรกผมผมใช้แต่ไอ้ตัวนี้ไง
ใช่พี่ไม่ใช้แมก
เออใช้มากๆผสมผสมกับไอ้นั้นนะ
พี่ไม่ใช้ลาวา ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงแล้วก็ นั่น แล้วตอนหลังมาใช้ไอ้อะไรอะลาวาผสม
แมกมาลาวาด้วยเดี๋ยวผมลงใบ
อ่าบำรุงใบมันมันก็ดีขึ้นเลยอะ
ตอนใช้ลาวาไอ้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงครั้งแรก เป็นยังไงบ้างตัวเพลี้ยแมลงมันหายไปเลยไหมหรือว่าต้อง
หายหาย
ต้องเบิ้ล
หายเลยนะ
เหรอฮะ
ผลแรกก็ติดใจเลยอ่ะ
หายตั้งแต่ครั้งแรกเลยใช่ไหม
อ๋อเออเออตายติดใบเลยเห็นเลย
เห็นตาติดใบเลยเหรอ
อ่าตายติดใบเลย แล้วฉีดรู้สึกว่าสองเที่ยวแหละ หมด คราวนี้เราก็พอมาทีก็ฉีดทีมาทีฉีดที
เกลี้ยง
แต่ก็นานอ่ะ
อ๋อ
บางบางชุดก็ไปเป็นเดือนพอจะมานะ ดีโอ้โหพวกนั้นฉีดกัน โอ้ยผมจ้างลูกน้องฉีดโอ้ ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อตอนนั้นท้อแล้วก็
<laughs> ฉีดเท่าไหร่แม่งก็ไม่ตาย
โอ้ครับ
โอ้โหท้อท้อมากเลยอ่ะ
อืม
ตอนนี้สบายใจแล้ว
อ่ะเนี่ย ตอนตอนแรกๆนะเนี่ยมันก็เริ่มไหลแล้วล่ะ
ครับ
ตอนแรกๆยิ่งกันนี่อีกใบไม่เคยมีหรอก
เหรอ
เนี่ย
ต้นนี้นะ
ครับ มันจะเนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วใบก็ไม่ค่อยมี
อืม
นี่ลูกน้องฉีดไม่ทันนะ
อ๋อ
ฉีดไม่ทัน เพียไม่เกินสามวันแล้วก็
มา
ไปแล้ว